ขอวิธีทำให้ทำช่องติกต็อมีคนติดตามเยอะๆหน่อยครับอันนี้มันอยู่ที่ความเสมอต้นเสมอปลายกับความสามารถของตัวเองบวกกับการค้นพบตัวเองให้เจออาจารย์ทำทิกต็อกครั้งแรกคนดูแค่40-50คนไม่ได้เยอะเลยทำไปนั่งพูดนั่งบ่ไปเรื่ยๆแต่เราเป็นคนมีทักษะในการพูดเก่งอยู่แล้วนี่คือเรื่องหนึ่งแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนที่อธิบายขยายความอะไรได้แล้วทําให้คนฟังเข้าใจได้แล้วก็ไม่น่าเบื่อ แต่ตหลังมารแรกๆอาจารย์ทำอะไรมาอาจารย์ก็นั่งพูดจาอ่อนหวานไม่มีมึงไม่มีกูค่อยๆพูดเป็นยังไงบ้างจา้าทุกคนวันนี้สบายดีไหมมีความสุขกันดีหรือเปล่าพเพรามเราบรรทัดน,น,นี้พูดไปคนมันก็เบื่ออาจารย์ก็รู้สึกตัวเองก็เบื่อเหมือนกันรู้สึกรำคาญตัวเองมันดัดจริตตอแหลแล้วเกิดว่าเวลาพูดจามันไม่เป็นตัวเองอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยอยู่กับลูกน้องเก่าๆเราสมัยที่เราเคยทํางานประจาเราเคยอยู่กับลูกศิษย์เราสมัยที่เราเป็นหมอดูถ้าไมคนมันสนุกสนานวะ อ๋อเราพูดเป็นกันเองกับมันนี่หว่าเราพูดความเป็นตัวเป็นตัวเองของเราอะแล้วมารู้สึกสนุกลูกศิษย์ลูกหาเราก็มากลูกน้องบริวารเราก็มากเพราะเราคุยตลกเราคุยสนุกเอองั้นเอาตัวเองไปใส่แล้วกันคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยมันได้นะข้อมูลความรู้ในการให้ทีนี้เราก็มาเป็นตัวเองข้อมูลยังธรรมดาอยู่ยังไม่ได้ไปขวางอะไรใครเยอะแยะพอเราพูดไปเฮ้ยคนเริ่มชอบคนเริ่มติดตาคนเริ่มเข้าใจแต่หลังมารู้สึกว่าเราปิดความจริงเกินไปหรือเปล่าวะ เราต้องการบอกสอนธรรมะนี้เพื่อให้โลกมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักสักจจะความจริงของเจา้าว่าเฮ้ยคนในโลกเนี่ยมันมีความเห็นผิดมากนะแล้วเจตจำนงในการสอนธรรมะของเราจุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อแก้ไขความเห็นผิดของคนในโลกให้มีโอกาสได้ก้าวเข้าสู่หลักความจริงของพระเจ้าได้เพราะาเราคิดอย่างนี้เฮ้ยเรากําลังทำคอนเทนต์ของตัวเองผิดผัตถุประสง์สไปหรือเปล่าดังนั้นเรามีหน้าที่ในการเปิดเผยความจริงต้องซื่อตรงต่อธรรมไม่สนใจทัวโล อ่ะโอเคนั้นเปิดเผยเลยอาจจะก,ก็เลยเริ่มพูดเรื่องสะดอข้อต่อชาตาเบิกใบเมียนเพียงการดูดวงการพ่นน้ำหมาการนบานปลาสังเกตไม่มีจริงในโลกเหล่านี้ก็เริ่มเปิดเผยเลยทีนี้คนก็ยิงชออคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุผลว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองแม้ไปอ้อนวอนขอร้องอยังไงมันก็ไม่มีทางได้ถ้าเราไม่ลงมือกระทำพอเวลาคนมันเริ่มเข้าใจ มันก็เริ่มเสียเงินเสียทองน้อยลงไม่ต้องไปทาพิธีไม่ต้องเสียเงินไร้สาระเพอร์เจอร์สุดท้ายก็กลับมานั่งทุกข์ใจอยู่ดีเอาเงินไปเก็บเอาเงินไปใช้หนี้เอาเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันเหลือเงินเก็บตั้งมากไปไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับเรื่องพวกนี้ชีวิตมีความสุขชีวิตสบายคนก็ติดตามกันมากมายมหาศาลวิธีการคือเราต้องสื่อสารทุกอย่างด้วยความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองอย่าไปก๊อปปี้ใครเราจําไว้ถ้าเราก๊อปปี้เขาเขาเป็นเขาอยู่แล้วนรอเป่าบคนต้องการดูเพราะเป็นเขาไม่ใช่ต้องการดูเพราะเรา ดังนั้นถ้าเราไปก๊อปปี้เขาแล้วเราก๊อปปี้ได้เหมือนช่วงแรกเออมาดูตลกดีแต่ผ่านไปผ่านมาเราไม่ได้เป็นตัวตนจริงของเขาเขาก็เลิกติดตามเรากลับไปติดตามไอ้คนที่เป็นตัวตนของเขาจริงดีกว่าป่ะย่อมดีกว่าดังนั้นเราต้องเป็นตัวของตัวเองสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาโดยความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองวันหนึ่งภาพลักษณ์นั้นมันจะเสียหายได้วันหนึ่งภาพลักษณ์มันจะเสื่อมได้แต่ถ้าเราอาศัยความสามารถของตัวเองเป็นตัวเป็นตนของตัวเองจริงๆไม่ได้สร้างภาพลักษณ์อะไรมันเป็นตัวตนของตัวอยู่แล้้วเเรราาจะไม่่หนนนนนือยใกททั อาจารย์เป็นตัวของตัวจะไปไหนอาจารย์ก็เป็นแบบนี้จะทําอะไรอาจารย์ก็เป็นแบบนี้อาจารย์จึงไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์อะไรใครรู้สึกว่าเฮ้ยต้องพูดจาดีๆให้คนมานับถือนะต้องพูดจาอ่อนหวานให้คนมานับถือศรัทธาการไหว้นะไม่จําเป็นเลยเพราะอาจารย์ไม่ได้ต้องการคำการกาบไหว้จากใครไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธาหน้าที่คือพูดไปตามความจริงถ้าเราพูดความจริงความจริงนั้นจะพลต่อความเพ่งพิสูจน์ของเราทําด้วยเจตนาดีเพื่อเอื้อประโยชน์ดีต่อสังคมคนจะติดตามเราเพราะเขาเห็นว่าติดตามเราแล้วเกิดประโยชน์ต่อทั้้งตััวเเขาาาอออและกกกบผูื่นีมมย เมื่อเขาเห็นว่าเราเป็นประโยชน์เขาจะแชร์ประโยชน์นี้ให้คนที่เขารักให้คนที่เขาอยากให้ยินได้ฟังเสียงเนี่ยโอกาสในการที่เขาจะแชร์ให้เราก็มีมากขึ้นเราชู้ไหมอาจารย์ทําช่องทิต o ตอเนี่ยคนติดตามปัจจุบันสามล้านสองอาจารย์ท,ทําช่องทวิตตอรของตัวเองเนี่ยช่องเดียวแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องเรียกว่าช่องภาคปฏิบัติช่องภาคปฏิบัติเนี่ยมีน้อยมากเพราะคนสนใจธรรมะจริงๆเนีย่ยน้อยสามหมื่นอะสามแสนกว่าคนแต่ช่องหลักเนี่ยจะเป็นสามล้านคือช่องด่าเนี่ยเอาไว้ด่าอย่างเดียวเลยเนี่ยสามล้านกว่าคนเห็นไหมคน,มน อาจารย์จะมีช่องเดียวช่องเดียวเท่านั้นนะที่เป็นช่องจริง3.3 3.2ล้านคนที่เหลือเนี่ยคนเอาไปตัดคลิปอาจารย์ตอนเนี้ยมันดังกันมาก,กน,นะคลิปมันในดังของคลิปอาจารย์เนีเวลาอาจารย์ไลฟ์สดนะอาจารย์เนี่ยขนาดที่อาจารย์พูดอยู่ขนาดเน,น,นี้ยเชื่อไหมตอนเนี้ยมีคนตัดคลิปตอนเนี้ยเอาไปลงเรียบร้อยแล้วเร็วมากทั้ทนทำที่ช่องอาจารย์มันแคปหน้าจอช่างเรียนแคปหน้าจอแล้วมันก็ตัดอัดหน้าจอไว้แล้วมันก็ตัดไปลงช่องตัวเองเร็วมากแต่ก็เป็นช่องขาช่องที่เป็น FC แฟนคลับเป็นช่องลูกศิษย์ของอาจารย์เองแต่อาจารย์ไมไ ต้นเอ็นเกจเมน์มันขึ้นนะแล้วช่องติดตามเขาอะเกือบล้านคนนะแปดแสนกว่าคนอย่างเงี้ยติดตามไวมากแล้วไวมากไวอาจารย์เนี่ยสะสมมากกว่าจะได้ล้านหนึ่งนะใช้เวลาเกือบสองปีเต็มมันมาก้าวกระโดดช่วงประมาณประมาณเกือบปีสุดท้ายเนี่ยมันก้าวกระโดดมากมันไวมากขึ้นทีหนึ่งสองล้านคนอย่างเงี้ยไวมากช่วงที่ดังแล้วไปออกรายการผนกระแสอย่างเงี้ยมันมาไวมากเพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปเร็วมากมันไปไวรอลแล้วช่องต่างๆเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าพันช่องอาจารย์จะบอกให้แล้วอาจารย์ไม่รู้จักบางคนอาจารย์ไม่รู้จักด้วยซ้ำว อาจารย์ไม่เคยไปบังคับลงแบบนี้ลงนี้เขาตัดไปลงของเขาเองเพราะเขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์คนไปเล่นอย่างเงี้ยดาราเอาอาจารย์ไปเล่นอ่ะมีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านแล้วเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยพอเวลาเขาไปเล่นมีน้ําตกหน้าบ้านเป็นอะไรไหมเขาเอาไปเล่นกันดาราเล่นคนอื่นเห็นมันเป็นไวรัลเขาก็เอาไปเล่นบ้างเอาไปทำคอนเทนต์บ้างอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นคนก็ยิ่งรู้จักเราไปมากคือเพราะเราเป็นตัวของเราเองแบบนี้เราด่าเราเป็นปกติทุกวันเนี้ยคนจะเวลาอาจารย์ด่าคนก็มาขอให้อาจารย์ด่านะไม่ใช่ว่าอาจารย์เจอหน้าสารด่า ยังอาจารย์เจอดาราทุกคนนะเขาขออาทิตย์กับอาจารย์นะเขาขอให้อาจารย์ด่าเขานะไม่ใช่จู่ๆอาจารย์เดินเข้าไปยืนด่าเขานะใช่ป่ะเขาต้องขออาจารย์จึงด่านะบางคนเนี่ยเสียตังให้อาจารย์ด่าเขาก็มีนะกล้าให้อาจารย์ไปด,าด่าโดยเฉพาะก็มีนะเพราะฉะนั้นพอเวลาเราเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละการทําวัยเล่าให้เกิดขึ้นมันย่อมทําได้แต่ถ้าเราอาศัยวัยเล่าจากกระแสสังคมของคนอื่นเมื่อวันหนึ่งกระแสเขาดับเราดับด้วยนะเราย่อมดับด้วย ดังนั้นทุกวันนี่ยที่อาจารย์บอกอาจารย์ชอบด่าสมดตว่าเวลาคนเนี่ยด่าอาจารย์ในโลกโซเชียลเดี่ยวด่าเยอะมากคนชมก็มีเยอะคนด่าก็มีเยอะอาจารย์จะพูดเสมอว่าคนด่าเนี่ยอาจาไม่เคยสนใจเลยเพราะอะไรเพราะเวลามันด่าเราเพราะมันเพราะเราอ่ะดังเดื่อวันหนึ่งมันด่าเราให้เราด่าวันหนึ่งมันด่าด้วยไหมมันย่อมด่าด้วยเพราะมันด่าเราขึ้นไปล้วไม่มีใครรู้จักพวกมันแต่มันรู้จักพวกเราได้พวกมันรู้จักได้รูเล้วมันรู้จักเราได้เพราะอะไร มันรู้จักเราได้เพราะว่ามันเนี่ยกำลังพูดถึงเราอยู่มันกําลังใส่ร้ายป้ายสีและได้คำมีจริงกำลังสร้างเหตุปัจจัยหลายๆอย่างอยู่เนี่ยเรากําลังรับรู้กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ได้ม้มันก็กำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นให้คำไม่จริงเนี่ยหลายอย่างหลายประการมากมันจึงโด่งดังและมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ปพราะหน้าที่เราสร้างความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองเกิดขึ้นได้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวเองให้ได้ตั้งใจในการขวนขวายทําความเพียรในการหาความรู้ความสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองทุกวััันนนีี้้้้้ไไดดออาาจรยยย์่งลสทบบเใตตม มาตลอด2ปีเต็ม2ปีเต็มเต็มเที่ยงถึง4โมงเย็น2ปีเต็มทุกวันไม่เคยหยุดเลยแม้แต่วันเดียวป่วยก็ไล้สดไม่หยุดเลยเพราะจะต้องการสร้างความรู้ให้กับคนในสังคมมีโอกาสได้ยินได้ฟังหลักคําสอนจนวันหนึ่งการอดทนนั้นของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันอดทนต่อการเพ่งพิสูจน์เรียบร้อยแล้วว่าเราทําได้สาเร็จแล้วในวันนี้จกเมื่อก่อนไม่เคยมีใครรู้จักอาจารย์ไม่เคยมีใครเชิญอ,อาจารย์ไปบรรยายที่ไหนเลยแต่ทุกวันนี้อาจารย์ออกบรรยายวันหนึ่งสามงานสี่งานทุกวัน ไม่มีวันหยุดบางวันตั้งแต่ปีสามต้องเดินทางไปบรรยายแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืนของแต่ละวันก็มีอดตาหลับขับตานอนในทุกๆวันในการออกบรรยายทํางโรงเรียนสถานที่ราชการหน่วยงานรัฐอะไรต่งางๆที่อาจารย์ไปไปทุกที่ที่ไปรันทุกวงการที่ไปได้ในทุกๆวันนี้เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นผลความสําเร็จจากการลงมือกระทําด้วยกายวาจาใจสุจริตของตัวเราเองแม้จะมีคนใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ขนาดไหนแม้จะมีคนพยายามโค่นล้มอาจารย์ลงแค่ไหนมันก็โค่นล้มลงไม่ได้ เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ทําตามแบบที่มันพูดอาจารย์จึงยังยือนอยู่ตรงนี้ได้โดยไม่มีใครเอากุลงได้เลยแม้แต่คนเดียวสิ่งเดียวที่เอากุลงได้คือลิฟต์เท่านั้น <S <S คืบอกเลยแค่น,นั้นเลยจีนที่ไม่ได้พูดเล่นทุกวันนี้มันพยายามจะโค่นอาจารย์จริงๆแม้แต่ทนายดังระดับประเทศยังพยายามจะฟ้องร้องอาจารย์ได้ซ้ำแต่ทุกวันนี้ก็ยังฟ้องไม่ได้เพราะอะไรเพราะอาจารย์ไม่ได้ทําตามเหตุตามใจแบบนั้นอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาแบบที่เขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษและอาจารย์ไม่ได้มีเจตนาในการทําอะไรที่อันตรายต่อสังคม บางคนเนี่ยถึงข่านเอาไปบอกอาจารย์อย่างคนที่ไปฟ้องอาจารย์ดังระดับประเทศเนี่ยยัง,ยงบอกอาจารย์ว่าทำไมกระทรวงศึกษาธิการทำอะไรอยู่เอาคนประเภทนี้เนี่ยชอบพูดมึงพูดกูดดมาสอนในสถานศึกษาแบบนี้ทําอะไรกันอยู่พยายามเรียกร้องคนเหล่านั้นออกมากระทรวงสาธารณอะไรนะกระทรวงวัฒนธรรมทำอะไรกันอยู่ให้คนประเภทนี้ล้มล้างวัฒนธรรมประเพณนี้ในไทยเนี่ยให้คนเหล่านี้มาฟังได้ยังไงแต่ปรากฏเวลาอาจารย์เข้าสถานศึกษาไหนเด็กนักเรียนกับชอบอาจารย์เพราะในความที่เป็นอาจารย์อาจารย์ไม่ได้มีอีโก้อาจารตัวตนอาจารย์ไม่ได้อยู่ในฐานะของอาจารย์อาจารย์อยู่ในฐานะเหมือนเพื่อนอะ มันนั่งคุยกันมึงมึงกูกูคุยกันในเรื่องอะไรอะความรักอะกูถามจริงมึงจะไปคุยเรื่องความรักกับใครวะถ้าไม่ใช่เพื่อนตัวเองอะแม้กระทั่งพ่อแม่ยังให้ประโยชน์คำถามกับคำตอบกับเรื่องความรักกับเราไม่ได้แต่อาจารย์สามารถตอบพวกเราได้แล้วเตือนสติพวกเราได้ว่าเฮ้ยต้องมีสติในการครบกันนะคบกันได้ไม่ได้ห้ามแต่ต้องตั้งสติแล้วอย่าโง่เกินไปในการครบต้องมีความฉลาดในการครบเนี่ยมันเป็นกันเองไงมันจึงเป็นการสอนแทรกสอนธรรมะเข้าไปให้พวกเราเรียนรู้และเกิดความฉลาดในปัจจุบันขนาดนี้ได้เนี่ยมันคือสิ่งที่่ออาาาาจรยยย์ลัพมทู ตัดเรื่องมึงเรื่องปูงออกไปก็ได้ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นสนใจประโยชน์ตรงหน้าว่ามันเกิดประโยชน์ต่อสังคมมากไปขนาดไหน <S <S คุณธรร,รมจร,ริยธรรมเข้าไปหาพวกเราขนาดไหนอาจารย์สอนให้คนรักษาศีลห้าพวกเราทุกคนรักษาศีลห้าพวกเราทุกคนรักษากุศลกรรมประเสริฐเราไม่เคยได้ยินได้ฟังว่าตัวเองเนี่ยชั่วขนาดไหนวันนี้เราก็มีโอกาสได้เห็นแล้วว่าตัวเองชั่วขนาดไหน <S <S ชั่วกี่ข้อพาะอาจารย์ให้เราวัดจากกุศลกรรมประสิิบข้อแล้วเราก็ได้เห็นว่าเออเรายังมีดีบ้างเนาะยังมีชั่วบ้างเนาะจะถึงความสำนึกระวังในการแก้ไขตัวเองต่อไปให้ความดดีีตัััววเองงนนนน่่ยพพฒฒาาาาสให้้้้ิขึไไปก นี่คือหลักเหตุหลักผลเงื่อนต้นเงื่อนปหลักเกณฑ์หลักการที่อาจารย์พยายามจะสื่อสารให้พวกเราทุกคนและคนสังคมในประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสในการได้ฟังได้สดับธรรมะง่ายๆที่เข้าถึงได้กับพวกเราทุกคนไม่ใช่เอามานั่งอ่านคัมภีร์ใบลานมานั่งอะไรกันจนไม่เข้าใจว่าก็อนุโมทนาด้วยนะฮะแต่ทุกวันเช้าใช่ไหมครับตอนไปทุกคนช่วงหลังๆมาเลิกเลิกตอบโต้เลิกเลิกด่ากัน เรื่องด่ากลับเราแฮปปี้มากสบายใจจิตเราก็มีเมตตามากขึ้นจิตเราก็ไม่ต้องไปโมโหกับคำด่าของเขามันล่อซื้อบล็อกมันเลยไม่บล็อกหรอกปล่อยให้เขาเอกากเลือดนะฮะกากเลือดแบบหนังจีนอ่ะฝังคลูกเมียค่ะด้วยอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปเซื้อกุ o งกันก็ได้นะฮะไม่ต้องมาทำเป็นแบบโอ้ยถ้าพูดได้จะไหวมึงนู่นนี่นั่นไม่ต้องเออ อยากรู้อะไรก็ไปกูเกิลนู่นคิดถึงเจแรมรี่ค่ะแอดเออเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นตะก้าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไลฟ์จะเอาล่างอีเจแรมออกมาแหมเรล่าสนมีเด็กทั้งหลายไม่ต้องรอไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะจ๊ะเปิดจดสมรสเท่าเทียมแล้วเมื่อไหร่จะเปิดผัวอาจารย์เียไปยุ่งสารเเดอะไรเขาเขาถือมาอาจารย์อาจารย์มีบรรยายที่พัทยาไหมสิ้นเดือนนี้นะฮะมีพัทยา ไปถามโมงโรงแรมบอกไปถาม AI เลยเรื่องนั้นเออเขาอาจจะยังคืออย่างนี้เขาอายุเยอะแล้วเขาอาจจะไม่รู้จัก AI ไงเขาอาจจะแบบ h ช t GPT ก็ไม่รู้ g n i ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ทําใจนิดนึงเออเขายุเยอะแล้วสงสารผู้เฒ่าเขานี่อีกนิดเดียวเขาเนี่ยระดับวัตถุโบราณอย่าไปว่าเขาใช่มาป่วนเยอะเอออย่าไปด่ายิ่งชอบใช่ถ้าเราด่ากลับเขาจะชอบเขาจะแฮปปี้ ปวดลูกชายไม่ได้ถ่ายรูปอ้าวลูกชายมาแล้วเหรอจ๊ะใช่ครับอาจารย์ครับประมาณเดินทางไม่เกินครึ่งชั่วโมงใกล้ครับใกล้อ่ะทุกคนขออนุญาตครับผมว่าพักก่อนดีกว่าพักก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยขึ้นที่นู้นขออนุญาตทุกคนนะฮะไปด้วยภาพอาจารย์นะครับลาละอนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนากับทุกคน